ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเองทุกคืน ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คืนแล้วคืนเล่า เมทัศน์หนุ่มออฟฟิศผู้ติดคอมพิวเตอร์ สังเกตว่าเครื่องของเขามีไฟล์ชื่อ midnight.exe ดาวน์โหลดเข้ามาเองทุกคืน แม้เขาจะลบออกกี่ครั้ง ไฟล์ก็กลับมาอีก คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจกดเปิดดู ภาพหน้าจอกลายเป็นเงามืด สะท้อนใบหน้าของเขา แต่เงานั้นกลับขยับช้ากว่าตัวจริง และยิ้มแสยะใส่ เขารีบปิด แต่เครื่องไม่ยอมดับ ไฟล์นั้นเริ่มเปลี่ยนชื่อเป็น yourend.exe เสียงกระซิบดังรอบห้อง เธอเลือกที่จะดูเอง ไฟกระพริบทั้งห้อง เหมือนกำลังจะหลุดเข้าไปในหน้าจอ เช้าวันต่อมา เพื่อนร่วมงานพบคอมเปิดทิ้งไว้ พร้อมไฟล์ใหม่ชื่อ metas.exe ไม่มีใครเห็นตัวเขาอีกเลย ข้อคิด บางสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย และไร้พิษภัย อาจเป็นประตูสู่หายนะ ความอยากรู้อยากเห็นที่ไร้การยั้งคิด อาจพาเราไปสู่จุดจบโดยไม่รู้ตัว